สวัสดีค่ะ น้องพิงจากช่อง My Family นะคะ วันนี้น้องพิงจะพามาพับที่ใส่แมสนะคะ นี่แบบนี้ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเราจะเอากระดาษแบบแผ่นนี้นะคะ มาพับครึ่งค่ะ แล้วก็ตัด ตัดออกมาปุ๊บจะได้จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับก่อนนะคะ พับเป็นแบบนี้ อืมแบบนี้นะคะ แล้วก็พับแบบนี้ อืม จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็พับปิดแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาตัด
ก็ที่หนึ่งอะครับ
แล้วเราจะมาตัดกับตรงนี้กันก่อนนะคะ
Yes hey
นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสันๆค่ะ ให้เราตัดออกมาครึ่งเซนนะคะ แล้วก็พอมันถึงใกล้เส้นตรงกลางนะคะ
ดวงใจยังมีรัก
จะค่อยๆเอาขึ้นไปค่ะ นี่ก็จะได้เป็นแบบตรงแล้วก็โค้งนะคะ
ห้ามยืนยันไม่ใช่
นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิด ปิดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดตรงนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ แล้วเราก็จะมาสาธิตการใช้ให้ดูกันเลยนะคะ นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบ นี่คือแมส นี่คือสมมุติว่า นี่คือแมสนะคะ แล้วก็ปิดเลยค่ะ ปิดแบบนี้ แล้วก็ปิดลงค่ะ แบบนี้ แล้วก็ดึงหูตรงนี้ออกมานะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับที่ใส่แมสของเรานะคะ นี่
ฉันรักเธอตื้อตื้อตื้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์
เธอตื้อ ตื้อตื้อ
กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ตื้อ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 
สวัสดีค่ะ